ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะองค์แตกเกษตรซอกราวกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีที่เขาแยกเพศหอยเชอรี่นะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมียเขามีวิธีดูกันยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปหาพ่อแม่พันธุ์ที่จะมาเป็นนายแบบก่อนนะครับ ไปก่อนครับ ครับเพื่อนๆครับ ผมก็ได้นายแบบนางแบบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาดูกันยังไง อุ๊ยหอยกัด ครับ เพื่อนๆครับ วิธีดูหอยเชอรี่เขาดูยังไงนะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่นะครับ เขาเป็นหอยที่ ขยายพันธุ์โดยอาศัยเพศนะครับ คือจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับ และวิธีดูนี่ดูกันยังไง เพราะว่าลักษณะภายนอก เขาไม่สามารถแยกได้เลยนะครับ คือเขาเหมือนกันเลยเนาะ ยังไงสวยๆเลยเป็นไงยั่วๆเลยจ้า วิธีการดูนะครับ นี่นะครับ วิธีการดู อันนี้ ขอสัมผัสก่อน อันนี้ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวหาตัวเมียให้ก่อนนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียวิธีการดูนะครับ นี่นะครับ มุมนี้เนาะจากปากตรงนี้นะครับลูบมามุมนี้นะครับ มุมนี้ปุ๊บเขาค่อนข้างจะเรียบนะครับ เรียบนะครับ นี่เห็นไหมเรียบเขาจะเป็นตัวเมียนะครับ เป็นแม่หญิงเนาะจะเรียบร้อย ฝาเขาจะเรียบนะครับ จะไม่ถึงจะ ไม่รู้สึกว่าขรุขระนะครับนี่เห็นไหมครับ เรียบอันนี้แม่หญิงเด้ออันนี้แม่หญิง เรียบร้อย สังเกตว่าถ้าเรียบนี่คือ เรียบร้อยก็คือผู้หญิงเนาะแล้วผู้ชายล่ะ ตัวผู้เป็นยังไง ตัวผู้นะครับ นี่ ตัวผู้นะครับ จับที่เดิมเลย ลักษณะนี่ ครับ เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นคลื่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 นนะครับ จะรู้สึกได้เลย สัมผัสได้นะครับ เนี่ยครับ เป็นคลื่นคลื่น นะครับ แต่วิธีนี้ก็ดูได้ประมาณ 80% นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกก็อยู่ยากนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ชายเรียบร้อยก็เยอะนะครับ นี่นะครับ เป็นแนวทางเนาะไหนๆยะองค์แตกมาแนะนำแล้วเนาะครับ ก็ต้องแนะนำให้ลึกซึ้ง เลย ไปดูกันที่ฝาเลย เมื่อกี้มีตัวมันดูลำบากเหลือเกิน ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวหาฝาก่อน นี่ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ นี่ให้ชัดๆกันไปเลย ชี้ชัดไปเลย นี่ อันนี้คือตัวเมียนะครับ เห็นไหม นี่เขาจะบางๆเนาะ ตัวเมีย เดี๋ยวเราหาตัวผู้ให้ดูก่อนนะครับ ตัวผู้ มุมตัดเลยนี่เขาเรียกมุมตัดเนาะมุมตัดนี่ ขรุขระผิวเขาจะขรุขระอย่างนี้ อย่างนี้ตัวผู้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ขรุขระ อันนี้ตัวผู้เนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ ตัวเมียเขาจะเรียบๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ที่มุมเดิมเลยครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บ จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึก นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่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  เห็นไหมครับ อันนี้ตัวเมียจะเรียบเรียบตัวผู้จะขรุขระนะครับ เอาจำง่าย ๆนะครับ แต่ เพื่อนๆก็สำหรับมือใหม่ก็ยากอยู่นะครับ ในการแยกเพศเนาะก็ต้องอาศัยการที่ ต้องจับหอยบ่อยๆนะครับ อยู่กับหอยบ่อย ๆ นะครับ อันนี้การแยกเพศสำหรับผมแล้ว แค่ผมดมผมก็รู้แล้วครับ ว่าเพศไหน เพราะว่า หอยมันมีกลิ่นเฉพาะของมันนั่นเองครับ นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้ นี่กระเทยนี่นะ เมื่อก่อนจับหอยและเสียตังค์ ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มือใหม่เนาะก็ต้องอาศัยการจับหอยบ่อยๆเนาะ จับหอยบ่อยๆ อยู่กับหอยบ่อยๆนะครับ ถึงจะแยกได้แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติแล้ว เราก็ไม่ได้เลี้ยงเป็นคู่คู่สองคู่อยู่แล้วเนาะเราก็เลี้ยงทีก็เป็นหลายร้อยตัวเนาะมันตามธรรมชาติแล้วตัวเมียก็จะเยอะ